สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่าน วันนี้ก็จะมาคุยกัน3เรื่องนะ วันนี้ก็มาโค้งสุดท้ายแล้วนะโค้งสุดท้ายแล้ว ก็มีของพระโต้งนะก็มีของพระโต้ง เลขขันน้ำมนต์นะ เลขขันน้ำมนต์ของพระโต้งนี่เคยเข้า ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะเลขขันน้ำมนต์ของพระโต้ง งวดนี้ก็ปล่อยแล้วโค้งสุดท้ายนะ แล้วก็ปู่72นะปู่72ก็ปล่อยมาแล้วนะ แล้วก็ของปู่อำเภอเดชนะปู่อำเภอเดชวันนั้นให้บน นะวันนั้นให้เฉพาะบน นะแต่วันนี้ปล่อยข้างล่างออกมาแล้วนะวันนี้ปล่อยข้างล่างออกมาแล้ว นะ ของปู่อำเภอเดช จากก่อนอื่นก็ฝาก FC ก่อน นะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฝากดันช่องนิดนึงนะ ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะ ขอเอาพี่สายันมาใช้หน่อยนะ ก็เรื่องแรกก็มาดูของปู่อำเภอเดชก่อนนะปู่อำเภอเดช ถึงว่าที่แล้วเนี่ยปู่ก็ให้ ปู่อำเภอเดชให้ข้างบนนะ ให้วิ่ง4นะให้วิ่ง4เน้นๆเลยนะให้ 714มานะ714 174อันนี้จะอ่านข้างบนให้ฟังนะ เผื่อท่านใดที่ไม่ได้เข้าไปดูนะข้างบนนะ ข้างบนให้วิ่ง4นะเน้นๆเลย714 174 จับ2ตัว ก็14 74 54แล้วก็84นะอันนี้ให้ดูของข้างบนก่อนของข้างบนที่ปู่อำเภอเดชแกปล่อยนะ ที่แอดมินลงไปเพื่อท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปนะก็ ลองทวนให้เดี๋ยวจะให้ดูที่ปู่ก็ปล่อยมาใหม่นะเป็นเลขล่างนะ อันนี้ก็ลองแคปไปก่อนนะเผื่อท่านใดที่ยังไม่ได้ดู ถ้าท่านใดที่ดูแล้วก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องแคปนะท่านใดที่ยังไม่ดูก็แคปเอาไว้ก่อนนะ แคปไว้ก่อน อันนี้มาดูข้างล่างนะ ข้างล่าง ปู่ปล่อยออกมาเป็นวิ่ง5นะวิ่ง5เน้นๆเลยนะปู่บอกเน้นๆเลย15 25แล้วก็35นะ เน้นๆเลยนะ ข้างล่างปู่อำเภอเดชนะ ปู่บอกว่าวิ่ง5เน้นๆเลย15นะ25แล้วก็35นะ ก็ลองดูว่าถูกอกถูกใจ FC ไหมนะถ้าถูกใจก็ไปจัดได้นะ ขัดใจก็ผ่านเป็นแค่แนวทางเฉยๆแต่แอดมินจัดมาแล้วแหละ15นะ <coughs> จัดมาแล้ว2ใบครับ15นะได้มาแล้ว2ใบ ก็ลองดูว่า FC ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็เอาไปจัดตามนะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน นะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนอกจากกองสลากเท่านั้นนะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจะลงทุนแต่ละครั้ง ควรใช้สติกันนิดหนึ่งนะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางนะในการหาตัวเลขมาให้ไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันทุกชนิดนะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ มาดูของพระโต้ง มาดูของปู่72ก่อนนะ ปู่72ก็
หิวข้าวยัง
ปู่72ให้บนมา372 371 362 361นะ ส่วนข้างล่างให้วิ่ง8กับ2 นะ
ไม่เกมไปอีกแล้วเหรอ
18 28 38และก็19นะ
เขาล็อกดาวน์
ของปู่72นะ372 371 362 361นะ18 28 38และก็19 นะ ก็ลองแคปไปเก็บไปดูก่อนนะ ส่วนจะถูกอกถูกใจหรือไม่ก็ อยู่ที่ FC นะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางเฉยๆไม่มี ใครรู้นะไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่า ตัวเลขจะออกอะไรนะ มาดูของพระโต้ง พระโต้งก็ ปล่อยน้ำตาเทียนออกมาแล้วนะ เคยให้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะน้ำตาเทียนเนี่ย น้ำตาเทียนจะมีเลขอยู่5ตัวนะของพระโต้ง เคยออกงวดนั้นมันออกอะไรนะ279หรืออะไรนะงวดนั้นนะ น้ำตาเทียน5ตัว เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง5ตัวเลยนะ วันนี้ปล่อยมาแล้ว มีเลข7เลข9เลข5เลข4เลข1นะ ก็ จับชุดให้ก็มี519 715 514แล้วก็741นะที่จับชุดออกมาให้นะ ก็ FC ก็ลองไปจับดูนะ ลองไปจับดู ว่าจะจับเลขไหนนะมันมีเลข7เลข9เลข5เลข4เลข1นะจะจับแบบนี้ก็ได้ หรือจะจับแบบนี้ก็ได้หรือจะจับอย่างนี้ก็ได้ จะจับแบบนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ หรืออย่างนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่ FC นะแต่ที่พระโต้งก็จับเป็น3ตัวนะแกไม่ได้จับ2ตัว นะจับเป็น3ตัวมันจะได้5 519ก็ได้นะ715หรือ514 741ได้หมดนะ ก็ลองดู ว่าจะเอาไปจับเลขไหนนะ อยู่ที่ FC นะชื่นชอบ จะจับเลขไหนก็ เอาไปจับได้นะ <coughs> วันนี้ก็น่าจะมาคุยกันแค่3เรื่องเหมือนเดิมนะ ของพระโต้งเนี่ยลองจับดีๆนะลองจับดีๆ เพราะว่าเคยเข้า3ตัวบน2ตัวล่าง นะ น้ำตาเทียนหลวงพระโต้ง นะ วัดบุรพารามหรือพระโต้งนะเลขขันน้ำมนต์ ก็วันนี้ก็น่าจะเอาแค่นี้แหละยังไงก็ฝาก FC ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย ฝากดันช่องให้นิดนึง ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อย นะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะสรุปตัวเลขแล้วนะคลิปหน้าจะสรุปตัวเลขแล้ว ยังไงก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะยังไงก็ให้ทุกท่าน โชคดีเฮงๆรวยๆนะโชคดีมีชัยนะ ซื้อเลขใดตัวไหนก็ขอให้ได้ขอให้ถูกนะ ขอให้ ได้เงินรางวัลกันแล้วกันนะเงินเทวดานะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดแย่มากๆนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ